รายการสมุนไพรน่ารู้ วันนี้ขอเสนอ สมุนไพรมะขามแข
สมุนไพรมะขามแขก
ก มะขามแขกเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ 60-150 เซนติเมตร ใบเหมือนกับมะขามทั่วไป แต่จะยาวกว่า และที่ปลายใบมีแหลมกว่า มีใบย่อยอยู่ประมาณ 7 คู่ และใบมีสีเขียว มีรสเปรี้ยว หวานชุ่ม ยอดของกิ่งจะออกดอกเป็นช่อสีเหลือง ส่วนที่นิยมใช้เป็นยาได้แก่ ส่วนของใบแห้งที่มีอายุอยู่ในช่วง 1 เดือนครึ่ง หรือช่วงที่ก่อนจะออกดอก และฝักใบแห้งเป็นต้น สรรพคุณของมะขามแขก ใบและฝักของมะขามแขก มักใช้ปรุงเป็นยาถ่าย ใช้เป็นยาขับลำไส้ได้ดี และช่วยแก้อาการท้องผูกได้ มีสรรพคุณที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้เป็นยาระบาย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและคนที่เป็นริดสีดวง หรือผู้ที่มีปัญหาท้องผูกอยู่เป็นประจำ เนื่องจากในใบมะขามแขกมีสารแอนทราควิโนน มีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ช่วยทำให้ถ่ายท้องได้ ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ ถ่ายพิษอุจจาระ ลดอาการบวมน้ำ และช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย และมีส่วนช่วยในการต้านเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ สนับสนุนเนื้อหาโดย ยาระบายสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร 043-306-484 หรือที่ LINE แอดบัณฑิตโว